บรรยากาศไม่เป็นใจ เราไปถือน้ำตกไม่ได้ น้ำตกชั้นที่สอง สูงชันอย่างนี้ก็เลย ต้องถอดใจ เพราะว่าฝนเริ่มตก กลัวอันตราย เราต้องเดินทาง กลับไปถึงที่พักอีก ก็ ใครที่ชอบใจไงก็ ลอง โอ้ผมมองเห็นไกลๆนี่ไปนิดนึง มาครับ <laughs> โอ้ โอ้โหใช้ได้นี่ มีหลายช่อง แต่ว่าไม่ไหว ฝนตกใช่แล้ว ว่าไงฝนตก ใช่แล้วเอาไงดี กลับก็ต้องระวังน้ำป่าแหละ
จากนั้นผมไม่เคยขึ้นไปแต่ผม
กลับทางเดิมใช่เหรอ
ทางเดิมไม่มีทางอื่น
อ๋อ เอาไม่ได้แล้วครับน้ำตกสวยน้ำตกทั้งสองสามชุดใช้ได้สวยงาม แต่ว่าเราไปไม่ได้ฝนเริ่มตกแล้วครับ ก็คงปิดคลิปแค่นี้ครับเดินทางกลับ ขอให้ท่านมีความสุขกับการเดินทาง โลกสุดเต้นมีความสุขด้วยกันนะครับ ตอนนี้ปัญหาใหญ่แล้วครับ อ้าว ว่ารอคอย มาถึงพอดี เข้ามาจากไหนเนี่ย
ไปฝนตกหนักแล้ว
ไปเดินทางต่อครับฝนตกอุปสรรคนิดหน่อย ไปไหนแล้วครับ
ล้างมือ
ล้างมือล้างเท้า สุดยอดจริงเราวันนี้มาลุยน้ำตก เจอตกจากฟ้าด้วยอุปสรรคใหญ่เลย
โอ้ดูเลือกร่มอะไรมาเนี่ย ว่าเลือกร่มอะไรมา
คุ้ม ล้มห่อเหี่ยวมาแล้ว
เละ
ไปเราเดินทางกลับ
ร่มเละเลย
ลุยฝนไป สุดยอดเลย ฮ่า ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ ลุยฝน ลุยน้ำทาน <laughs> โอ้ยเห็นลมไหมลมฮะลมเห็นลมเหรอวะ <laughs> ลมผังลมมายิ้มด้วยอาจารย์มา ผมแค่กะลาหัว เอาละครับเดินทางกลับแล้ว เดินฝ่าฝน เฮ้ย เป็นชาติของชีวิตเหมือนกัน มาสัมผัส <laughs> บรรยากาศ ไปไหนไปนั้นไปเจอฝน โอ้ย ยอด ยอดยอดยอด โอ้ย โอ้น้ำป่าอย่างเดียว น้ำป่าไร้ราก นี่แหละครับรสชาติชีวิต บางครั้งบางคราวเจอเหตุการณ์ที่ไม่คิดคาดฝัน ผมต้องมาใหม่อีกทีอะถ้ามีโอกาสนะ เพราะว่า เราจะบังไม่ถึงที่สุดเลย บนยอดเขาเลย มีน้ำตกอีกชุดหนึ่ง เรามาเจอน้ำตก มาตอนบ่ายถ้ามาตอนเช้าคงจะได้ไปถึงสุด วางแผนผิดพลาดไปนิดนึง มันเกิดมาได้มาปลาไม่ถึงที่สุดของ ก็ได้สายเที่ยวเรามาเยี่ยมชมน้ำตก นางคอย นางครวน คนึงหา แล้วก็ น้ำตกหลงไหล ข้างบนน้ำตก ตาดฟ้ายังไม่ถึง มองเห็นลิบๆไกลๆครับ เพราะว่าน้ำตกข้างบนแหงนคอตั้งเลยว่ามันสูง คงไม่ใหญ่แต่ว่าความสูงของมันเอง คงต้องมาตอนหน้าหนาว หน้าหนาวคงฝนหยุดไม่มีฝน เราจะเดินทางได้สะดวก ก็ ทริปนี้ พรุ่งนี้ก็เดินทางต่อไปอีก นู่น ถ้าไม่ผิดพลาดนะตกห้วยแม่ขมิ้น ถ้าเข้าได้จะเข้าไง พี่เรียนเยอะอาจารย์บอก โอ้โห สุดยอดเลย พี่เรียนเหรอ พี่เลเด้ ทำไมจะพี่เลเด้ พี่เลนครับ <laughs> โอ้ย ไอ้ยะ โอ้โห สุดยอดเลย ลุยฝน ปลาดิบ ลุยฝน สนุกสนาน เพลิดเพลินโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห เลน ดึงรองเท้าซะโดดรองเท้าซะจมเลย โอ้ โกโปรกันน้ำเปล่าวะเนี่ย ไม่ได้ใส่กล้องกันน้ำด้วยกล้องกันน้ำ เป็นคงไม่เป็นไรมั้งไม่ซึมมั้ง ได้ซื้อใหม่เลย11กำลังออก <laughs> เล็งเหมือนกัน แต่ว่า กระปุกกล้ายังใช้ได้อยู่ ยังไว้ใจได้อยู่ ไอ้ยะ โอ้โห สุดยอด สุดยอด มาเห็นคือขอนไม้ที่ล้มขวางทางเป็นร่มอย่างดีเลยเฮ้ย อยากหยุดพักร่มไม่ไหวร่มเราใช้ไม่ ไว้ใจไม่ได้ โอ้ยยโอ้ย น้ำ เหยียบเอาหิน โอ้ย สุดยอด บอกแล้ว
ต้องไม่กลัวฝนดิ
กองไม่กลัวฝนครับ ยังไม่ถึงกับต้องแช่น้ำ แค่โดน ละอองไปหน่อย เป่าก่อน โอ้มันคึกแล้วกุย เอาไปลงไหนแล้วเนี่ย เอา ตรงนี้เปล่า
เนี่ยลงฝั่งนี้
ฮะ ได้ดูนี่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห มาถึงที่ใกล้ละ โอ้โห อุปสรรค มีได้เสมอ มีอุปสรรคนี่ให้แก้ ให้ต่อสู้นี่เอง อาจารย์ก็ลุยกันน่าดู เสียท่าละ ถ้าชวนท่านมาลำบากแค่เราเวรกรรมว่าไม่รู้นะ
จะไปแล้วมา บอกมาให้เอาไม้นั่นทิ้งไว้ตรงทางเลยลงอีกทางจนได้ ถ้าวางไว้นี่ก็จบแล้ว
ไม้เท้าไม้ฉลอม
ทางอยู่บนน้ำตกนั่น
<laughs> เฮ้ย สุดยอด ลุยน้ำ ถ้าอยู่น้ำตกนานเยอะนี้ไม่น่าเดินนะครับเพราะว่าในลำห้วยจะมีน้ำป่า มันรวมทั้งหน้าข้างคอมจะ สะสม เป็นน้ำป่าได้ อันตรายเพราะมันจะ ก็พาพวกหยักใยขอนไม้มาด้วย ทำให้เกิดการ เพราะว่าอันตรายต่อชีวิตได้ แต่ตอนนี้เราคง ผ่านพ้นมาเพราะฝนตกมาเยอะ ฝนตกมาเยอะ เลยไหมน้ำมันควรเลยน้อยหน่อย แต่ในนี้แต่ตอนนี้ก็เปียกกันทั่วหน้าครับ <laughs> จะอาบน้ำชื่นใจสักหน่อยอ่ะสบู่มาด้วย ไม่ต้องแล้วไปล้างน้ำเลี้ยงตัวอยู่ข้างบนพอละ มาหลอกซอกแซก มาหลอกมาแหลก มาหลอกซอกแซก เราเดินทางลัดดีกว่า จะทางลัดทางเลียบดีกว่า ห้วยมันโค้งไปโค้งมาครับ
นะ
ห้วยมันโค้งไปโค้งมา ต้องเดินทางเรียบ ถ้าจะใช้ได้นะ ไม่หลอกกันนะ
ก็ ถ้าไม่ใกล้เก่าๆก็คงจะไกลเก่าๆ
<laughs> สุดยอด โอ้โหน้ำไม่รู้ครับ ทางเดินเก่าอยู่ใช้ได้อยู่ ทางด่าน ทางเดินอ๋อใช่แล้วเดินมาไม่ตอนที่เราเดินมาที่แรก เอ้ย ไอ้ยะไอ้ยา เฮ้เฮ้ฮ่าฮ่า อ๋อไปไหนอ่ะ
ขึ้นนี่
ขององค์ข้างหลังไปไหนครับ
ขึ้นแล้วนี่ ขึ้นแล้ว
ฮะ
ขึ้นแล้ว
อ้าว <laughs> จะไปต่อเฉยเลยเรา
ไปต่อเดี๋ยวต้องไปขึ้นหน้าถ้ำอีก ข้างหน้ามันชัน
อ๋อ โอ้โห มดกัด เอาละครับถึงตลิ่งที่เราลงมาแล้วครับ เราจะลุยกันแล้วครับ
มาแล้วเอาสบู่มาเช่เฉย
ไม่ได้อาบไม่ได้ส่ง
ฝนตก พาดผ้าอยู่ก็ผ้าเปียกอีก
<laughs> สุดยอดเลย สุดยอดเลย อ้าว
ไปกันเลยมั้ง
เอาขึ้นลงขึ้นขึ้นนั่นมั้ง
ก็หวังว่างั้นนะ ไม่ใช่ไปถึงพวกยังไม่มา พวก
มีทางขึ้นทางลงหลายลงหลายที่เนี่ย เขารู้ทาง เราไม่รู้ทาง โอ้โหน้ำโดนกล้อง นั่นข้างล่างเขาเหลียงล่างอยู่
ฮะ
เหลียงข้างล่างนะ
เออเราก็ต้องมาเลยข้างหน้า ถ้ามาหาองค์เดียวมาหาลง ถ้าเขาออกมาเนี่ยเขาจะลงน้ำเขายังมาไม่ได้เลยนะ
โอ้โห
ตั้งมาอยู่นี่เขายังไม่เคยลงนี่เลยนะ
โอ้โห
อ๋อมาแล้วพรมาพรไม่เป็นไรเอาไป หรือจะรอ
อ่ะ วู้ ไปกลับ ทางกลับครับ ขึ้นชั้นหน่อย เปียกมาลอกมาแลกกันหมดเลย เดี๋ยวไม่อยากเห็นสภาพ มันนาดอเน เอาละครับหยุดแค่นี้ก่อน แล้วเราก็ จะได้ เห็นสภาพ ของตอนปลากับตอนที่แรกก็ดูสดชื่นนะ เห็นน้ำตกทำไมตอนนี้รู้สึกว่ามันหลอกมาแลกไปทุกท่วนหน้าครับ ก็ขออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่ปิดเหรอ เอาละครับเดินทางกลับแล้ว อ้าว เมื่อกี้ไม่ได้เดินไม่ได้อ่านยังไงเมื่อกี้ ครับเดินทางกลับสู่ถ้ำสู่ภูมิลำเนา <laughs> ถ้ำตลอด ปลอดภัย